พรีวิว พรีเมียร์ลีก เชลซีพบแมนเชสเตอร์ ซิตี้ วันนี้ผมเฟนนะครับ
Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.
สวัสดีครับและตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เชลซีกลับมาคว้าชัย สอง เกมหลังสุด โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปอัดสเปอร์ที่เหลือ เก้า คนมาได้ หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ฝั่งของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงชนะรวด ห้า เกมติดรวมทุกรายการ ผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่คู่เคยพบกันแมนเชสเตอร์ ซิตี้ชนะ ห้า ครั้ง ความพร้อมก่อนเกมของเชลซี ทีมของมาริซิโอ โปเชตติโนเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บหลายราย ส่วนในรายของอาร์มาโน โบรยายังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง ฝั่งทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอลาจะไม่มีชื่อของเควิน เดอะบรอยน์แต่คาดว่าในรายของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งที่เจ็บข้อเท้า น่าจะกลับมาฟิตทันช่วยลงในเกมนี้ได้อย่างแน่นอน รูปเกมจะเป็นทีมเยือนที่เปิดเกมบุกเข้าใส่ ส่วนเจ้าบ้านต้องเน้นเล่นอย่างรัดกุม เพราะหากจะพยายามเปิดหน้าแลกอาจจะโดนเละ และทำให้คาดว่าเกมนี้น่าจะเป็นชัยชนะของผู้มาเยือน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ